เพราะว่าเพจเจอร์เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณทางวิทยุได้คลื่นความถี่สูงอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นสัญญาณแบบอินเทอร์เน็ตอะอะไรเงี้ยเพจเจอร์เนี่ยยังใช้งานได้แม้กระทั่งสัญญาณมือถือไม่มี หรืออินเทอร์เน็ตล่ม
ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับในซีรีส์ The Cyber Mindset ครับ ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์นะครับ และอยู่กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัด และบริษัท Cybertron จำกัดนะครับ ต้อนรับอาจารย์เลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยสวัสดีครับคุณฟังครับ
ครับเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้นะฮะมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนอาจารย์คุยวันนี้ ก็คือเรื่องที่มีข่าวออกมานะฮะบอกว่าที่ประเทศเลบานอนนะครับอยู่ๆเพจเจอร์ก็ระเบิดนะครับ แล้วก็วันถัดมาวิทยุสื่อสาร วอกกี้ทอกกี้ ก็ระเบิดอีกนะครับ มันเกิดเหตุสองอย่างนี้ต่อเนื่องในวันในวันติดติดกันนะครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายคนและผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นหลักพันคน เหตุการณ์ตรงนี้ทำให้หลายคนก็คิดคาดการณ์แล้วก็มองหาสาเหตุนะฮะว่ามันเกิดจากอะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราพกพากันนะครับ ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่จริงๆเราอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินเคยรู้จักเคยจับเคยเป็นเจ้าของด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของเอ๊ะแบตเตอรี่มือถือเราก็เคยเห็นข่าวแบตเตอรี่มือถือแบตเตอรี่อุปกรณ์พวกนี้มันก็ระเบิดได้ หรือว่าจริงๆแล้วการที่เราพกพาอุปกรณ์เทคโนโลยีพวกนี้มันคือการที่เราพกระเบิดติดตัวอย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้ก็เลยอยากจะมาฟังความเห็นแล้วก็ข้อเท็จจริงนะครับ ที่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ครับ ก็เลยบอกว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปว่า เออทำไมเขาต้องมาใช้เพจเจอร์อะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม
โยทราบไหมครับว่าทำไมเขาจะกลับไปย้อนเวลา Packlink Phone Link เราก็เลิกใช้กันไปนานแล้วอะ
ฮะน่าเสียเพราะว่า
ทำไมเขาถึงเขาถึงกลับมาใช้อีก
ตอนที่เราได้ยินข่าวครับพอตอนที่เราได้ยินข่าวอันนี้เกิดขึ้นมานะครับเอ่อผมก็คิดว่าเอ๊ะอุปกรณ์นี้มันมันคือเพจเจอร์อันเดียวกันกับที่เรารู้จักหรือเปล่านะพอไปค้นดูรูปภาพเนี่ยโอ้โหก็คืออันเดียวกันนั่นแหละกับที่คนไทยเคยใช้นะครับแล้วก็เลยก็เลยน่าสงสัยเหมือนกันฮะว่าจริงๆแล้วอยู่ๆทำไมในโลกยุคนี้แล้วนะฮะเอ่อจะมีกลุ่มคนที่จะย้อนไปใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีก่อนหน้านี้อาจารย์มีข้อมูลเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับก็จริงๆกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขาเป็น อ่าคู่ปรับกับอิสราเอลมานานแล้วถูกไหมครับ
ครับ
อิสราเอลอิสราเอลมองว่าเขาเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะแต่ว่าตอนที่ระเบิดกระหน่ำขนาดนี้มีเด็กมีคนผู้หญิงตายอะไรเนี่ย
อืม
ก็คงไม่ต่างกันนะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ก่อการร้ายกันไป ก่อการร้ายกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะแล้วก็ก็เป็นที่รู้กันว่าทางคู่ปรับเขาเนี่ยจะเก่งเรื่องการติดตามตัวมากนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าการติดตามตัวคนเนี่ยด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีสัญญาณ จี เอส เอ็ม ทั่วโลกเนี่ยสามารถระบุถึงตำแหน่งของคนคนนั้นได้เลยทันที
อืม
อันนี้คือเทคโนโลยีที่อิสราเอลเขาทำมาได้นานแล้ว
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าคุณโยทราบหรือเปล่านะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ
อืม
geo location finding อย่างตอนนี้คุณโยจะไฟล์
อืม
iPhone เนี่ย
ครับ
คุณโยก็รู้ว่าคุณโยอยู่ไหนผมอยู่ไหนถูกไหมถ้าเกิด
ใช่ครับถ้าเรา
เข้า Apple ไอดี ได้อ่าไม่มีไม่มีความไม่มีความอ่าปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น
ครับ อืม
นะอ่าอ่าโอเคเพราะฉะนั้นทางกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็เลยใช้เพจเจอร์ดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเพจเจอร์เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณทางวิทยุได้ไม่ใช่ส่งสัญญาณเป็น
อืม
ยู เอช เอฟ คลื่นความถี่สูงอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นสัญญาณแบบอินเทอร์เน็ตอะแบบต่อเน็ตปุ๊บก็ จี เอส เอ็ม มาก็โดนโจมตีด้วยสปายแวร์บ้างติดตามตัวบ้างอะไรเงี้ยเพจเจอร์เนี่ยยังใช้งานได้แม้กระทั่งสัญญาณมือถือไม่มีหรืออินเทอร์เน็ตล่มโดยส่งสัญญาณผ่านคลื่นวิทยุได้นะอ่าอันนี้คือสิ่งที่เขาหนีจากการถูกสะกดรอยถูกติดตามตัวถูกระบุตำแหน่งก็เลยซื้อเพจเจอร์แจกสมาชิกกลุ่มเขากันเออ
อืม อืม ครับ อืม
คราวนี้ทางอิสราเอลคงทราบว่าเขาอะซื้อเพจเจอร์แจกประดาพลพรรคเขาอะไปตามที่ต่างๆ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่อยู่ในที่เดียวกันถูกไหม
อืม ครับ
เหมือนคนไทยเราอาจจะอยู่กรุงเทพเชียงใหม่อะไรต่างๆได้หมดแต่ในกรุงเลบานอนหรือเบรุตเนี่ยมันก็อยู่ในโซนเดียวกันหมดถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเหมือนกรุงเทพมีแบงบางเขนมีบางนา
อืม ครับ
มีรังสิตอะไรเงี้ยถ้าอยู่ใน range ของคลื่นความถี่เนี่ยก็จุดระเบิดได้นะก็คือจะไป trig วงจรที่อยู่ในเพจเจอร์นั้นน่ะได้อันนี้เพจเจอร์นั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่หลายประเทศเลิกใช้บริการไปนานหลายปีแล้วแต่ว่ามันสามารถจะเขาจะติดต่อกันเนี่ยเพื่อหลบหนีการติดตามจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลอ่าประมาณนั้น
อืม อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้เพจเจอร์ในการติดต่อสื่อสารแทนอ่าอันนี้
ครับ
โยฟังแล้วมัน make sense ไหม
ฮะก็เนี่ยดูดูเหมือนเป็นเป็นทางออกที่ดีนะครับก็บอกว่าถ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันถูกดักได้แล้วก็ผ่านอินเทอร์เน็ตมันก็ถูกดักได้ง่ายเพราะเทคโนโลยีมันก้าวไกล อย่างนั้นเราย้อนกลับไปใช้เทคโนโลยีเก่าๆดีกว่าที่มันไม่ต้องมี ชั้นแอปพลิเคชันชั้นระบบปฏิบัติการชั้นอะไรให้มันซับซ้อน แล้วก็เพจเจอร์นี่ก็อาจจะเป็นเหมือนมันมันโทรกลับไม่ได้นะฮะดังนั้น ตัวมันเนี่ย มันก็เอาไว้รับอย่างเดียวดังนั้นตัวมันไม่สามารถจะส่งสัญญาณออกไปข้างนอกได้ มันก็ดูดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีนะฮะที่จะทำให้รอดพ้นจากการ ดักติดตามดูตำแหน่งพิกัดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เข้าใจได้นะครับว่าวิธีการของเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นทางออกจริงๆคล้ายๆเหมือนกับ ดูภาพยนตร์บางเรื่องนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่บอกว่าเราจะต้องหลบหนีจาก เอ ไอ แล้วก็คนที่อยู่ในในตัวเอกในภาพยนตร์เนี่ยก็คือหันไปใช้กระดาษเลยนะครับแล้วก็
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยทางอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ได้ออกมายอมรับนะว่าเขาเป็นคนทำนะ
ครับ
อ่าคิดแต่ว่าคาดเดากันเลยว่าต้องฝีมือของศัตรูที่มีความ เฉลียวฉลาดมาก ใช่ไหมคิดใครมันจะมาคิดได้ขนาดนี้
อืม
มาระเบิดเพจเจอร์ไล่ระเบิดลายตัวอยู่ตรงไหนก็ตายอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนในหนังอะฮอลลีวูดยิ่งยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดอีกอะ
ครับ
ถูกไหมล่ะพล็อตเรื่องแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมัน beyond imagination เลย นะเขาอาจจะคาดเดาไปว่าเป็น
อืม
อิสราเอลแต่อิสราเอลเขาไม่ได้ยอมรับนี่ เขาไม่ได้แถลงอะไร
ครับ
นะก็ก็เดาเดากันไปก่อนยังไม่มีใครออกมายอมรับอะไร แต่คราวนี้คำถามคือเพจเจอร์เนี่ยทำในประเทศไหน
อืม
เพจเจอร์เนี่ยเป็นเพจเจอร์ อ่ะลองหาดูหาข้อมูลดู นะ ผมส่งข้อมูลให้คุณโดแล้ว เพจเจอร์รุ่นโกเป็นรุ่น
ครับผม
Go Apollo เอ อาร์ เก้าสองสี่
ครับ
นะครับเป็นของบริษัทแม่คือบริษัทไต้หวัน ที่บริษัทไอโกอพอลโลอะไรนี่แหละ นะแต่เขาจ้าง vendor ผลิต under brand name ของเขาเนี่ย vendor นั้นนะชื่อบริษัท บี เอ ซี Consulting อยู่ในฮังการี
ครับ
อ่าคราวนี้งานเข้า ก็เริ่มมีงานเข้ามาที่ ฮังการีเหมือนกันว่าเป็นคนผลิต ตัว
อืม
บี เอ ซี Consulting เนี่ยเป็นคนผลิตตัว เพจเจอร์
เพจเจอร์รุ่นนี้
นี้อืมใช่ใช่เพราะว่าวันเกิดเหตุการณ์ระเบิดเนี่ย
ครับ อืม
สิบเจ็ดกันยาสองห้าหกเจ็ด ประมาณ ห้าพัน เครื่องระเบิดเกือบพร้อมกันเลย ในเลบานอนและบางส่วนของซีเรีย
อืม
ในเวลาระเบิดเนี่ยประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ ตามเวลาท้องถิ่น ตายสิบสองบาดเจ็บ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน หรือมากกว่านั้น
ครับ
บางข่าวก็บอก สามพัน
อืม
นะก็ก็ พบว่าอ่า เราดูจาก footage ที่เขาถ่ายเพจเจอร์ที่เสียหายมาเนี่ย ก็จะแสดงโลโก้ของ Go Apollo
อืม
นะว่าต้นกำเนิดจากโรงงานในไต้หวันแต่ ทาง วันรุ่งขึ้น นะฮิวชิงกวงผู้ก่อตั้งของโอพอลโลก็บอกสำนักข่าวในไต้หวันว่า บริษัทไม่ได้ผลิตเพจเจอร์ ที่เกี่ยวข้องกับระเบิดแล้ว แต่ผลิตโดยพันธมิตรของเขา คือบริษัท บีเอ
อืม
ซี Consulting ในฮังการีภายใต้ใบอนุญาตที่ อนุญาตมากว่าสามปีแล้ว นะก็เป็นการผลิตออกมาเป็น
อืม
โอ อี เอ็ม ผลิตออกมา ก็ จริงๆแล้วก็คือ พอพบ ตรวจสอบ บี ซี Consulting ก็ในบูดาเปสต์ นะ ก็ ไม่พบพนักงาน คนใด ที่ เกี่ยวข้องก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นบริษัท shell เฉยๆ นะเหมือนกับว่าหา manufacturer หรือหาพนักงานไม่เจออะไรมาเนี้ย
อืม
ซึ่งผมเนี่ย ผมกำลังจะบินไปที่บูดาเปสต์ นะ
อืม พอดีนะครับ
แล้วก็ไปอยู่ conference ใหญ่เลยแล้วก็จะคุยเรื่องนี้กันแน่นอนเลย
ครับ ครับ
นะภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ระหว่างที่เราบันทึกบันทึกเนี่ย ก็อาจจะกลับมาภาคต่อจาก อ่า อ่า Insight from Budapest ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าผมไปถึงบูดาเปสต์ผมคงรู้เลยว่ามัน มันมีที่มาที่ไปยังไงว่าไอ้บริษัทนี้มันเอาถ้ามันเป็นบริษัท shell แล้วมัน <laughs> แล้วมัน มันมาผลิตอีกท่าไหนไงโรงงานมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือ
อืม ครับ
เขาคาดเดากันว่ากรณีเนี้ยเขาคาดเดานะอันนี้คุณโยอย่าเพิ่งสรุปนะเราเป็นนักข่าวเราต้อง มีความแม่นยำนะ
ครับ
คือเขาคาดเดากันว่า มีการบรรจุระเบิดจิ๋ว
อืม
เล็กๆไอสารระเบิดเนี่ยอาจจะไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่กรัมเนี่ย ใส่เข้าไปในตัว
ครับ
เพจเจอร์พร้อมวงจรที่จะ trig ด้วยคลื่นความถี่
อืม
ยู เอช เอฟ ในการระเบิดได้เพราะนั้นเพจเจอร์ธรรมดากับแบตเตอรี่ มันเนี่ยจะมาระเบิดกันตายเตยกันขนาดนี้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันต้องมีการ
อืม
modify
อืม
ให้มีสารตั้งต้นอะไรบางอย่างแล้วก็ ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่ผลิตออกมาเลย
อืม
อย่างนั้นเลยแล้วไม่มีใครคิดเลยว่าเพจเจอร์นี้มันจะมี สารระเบิดอยู่ในนั้นอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าผมคิดว่าเอ๊ะถ้าเราพกเพจเจอร์นี้ขึ้นเครื่องเนี่ย
อืม
มันจะผ่านตัวสแกนหรือเปล่า
โอ้โฮอันนี้
เพราะถ้ามีวัตถุระเบิดเนี่ยมันก็ ผมนะเคยไป เคยไปยิงปืนมา
อืม
ตอนผมอยู่อเมริกานะผมได้ทุนไอเซนฮาวนะ
ครับ ครับ
ผมยิงปืนเสร็จเนี่ยอาบน้ำอาบผ้าอะไรเรียบร้อยเนี่ย ขึ้นเครื่องเนี่ยผมขึ้นเครื่องไม่ได้นะ เพราะว่าฝุ่นเขม่าวดินปืนเนี่ยมันอยู่ที่เสื้อผม
อืม อา
ก็คือไอ้ตัวตรวจสอบวัตถุระเบิดมันก็บอกว่าผมมีวัตถุระเบิดอยู่ที่ตัวผม
อืม ๆ
ก็เลยตรวจกันโหขนาดใหญ่เลยจะขึ้นเครื่องได้ก็ เสียเวลาไปเลอะเยอะเลย นะเพราะน้องเขาต้องไปสอบไปสอบไอ้บริษัทนี้ต่อว่ามันตอนมาประกอบเนี่ยใครเป็นคนประกอบประกอบที่ไหน
ครับ
ชิปกันมายังไงเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า
อืม
นะก็บริษัทแม่เขาปฏิเสธแล้วนี่ว่าเขาเป็นแค่เจ้าของ
อืม
license แต่เขาไม่ได้เป็นคนผลิตอ่ะ
ครับ
อ่าไอ้ทางบริษัท บี เอ ซี Consulting ที่ฮังการีที่บูดาเปสต์อาจจะบอกว่า เขาไม่รู้หรือเปล่ายังไงเราก็ไม่รู้ไง ก็ต้องมาต้องมาตามตอนมันเป็นแค่
อืม
shell company อ่ะมันไม่ใช่บริษัทจริงอ่ะเป็น shell เฉยๆอ่ะเออแล้วมันผลิตที่ไหนล่ะเออใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปผลิตที่ไหนมาก็ไม่รู้
ครับ
เวลาคุณโยสั่งของมาเนี่ยมันมันทำให้เราเกิดอุทาหรณ์อย่างหนึ่งคุณโย
ครับ
เราสั่งกล้องวงจรปิดมาไว้ที่บ้านเราสั่งอุปกรณ์ไอทีไว้ที่บ้านเราวางอยู่ในห้องนอนวางอยู่ในห้องนั้นเรารู้ไหมว่ามันเป็นอุปกรณ์ spy เราเรารู้ไหม
โอ้โฮ
เราไม่มีทางรู้เลยกล้องวงจรปิดนี่ตัวดีเลยมันจะรีโมทเข้ามาเปิดกล้องส่องส่องตอนเรานอนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรามันก็
ไม่มีทาง ครับ
control camera ได้ถูกไหมล่ะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งแล้วมันจะทำให้อ่า iPhone เราหรือ Android เราระเบิดในอนาคตได้ไหม
โอ้โฮอันนี้
โอ้อันนี้อันนี้แบบอันนี้เอาอาจารย์ปริญญานี่ฮอลลีวูดมากเลยแต่ถ้า search คำว่ามือถือระเบิดเนี่ย
<chuckles>
search Google ตอนนี้เลย
ครับ
มีคลิปใน YouTube ด้วยว่ามือถืออยู่ๆวางอยู่ก็ระเบิดหรือว่าอยู่ๆชาร์จอยู่ก็ระเบิดเนี่ยมีเยอะเลย
ครับ
นะเกิดจากแบตเตอรี่มันมันมีปัญหาส่วนใหญ่จะชาร์จอยู่แล้วระเบิดแต่มันมียังไม่ได้ชาร์จระเบิดก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องมือถือระเบิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยใช่ไหมสาววัยสิบแปดดับมันมือถือระเบิดเนี่ยดูได้เลยเนี่ย
ครับ
search อินเทอร์เน็ตดูได้เลยแยะหมดเลยนะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปใส่วัตถุระเบิดอะไรไปในมือถือเนี่ยแต่ด้วยความร้อนการลัดวงจรก๊าซไฮโดรเจนที่เกิดประจุประกายไฟเนี่ยทำให้ระเบิดเกิดขึ้นได้เลย
อืม ครับ
เพราะเราไม่ไม่ไม่คิดว่าแบตเตอรี่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเสื่อม
อืม
นะตอนนี้ iPhone ตัวใหม่เนี่ย iPhone สิบหก ตัวใหม่เนี่ยเทคโนโลยีของมันเนี่ยคุณโยคงไปฟังแล้วก็ไลฟ์สดไปแล้วตอนนั้นก็เปิดตัว
ครับ
iPhone สิบหก ใช่ไหม
ครับ
มันมีเทคโนโลยีถึงขนาดที่ว่าตอนเรานอนอยู่กับตอนที่เราตื่นเนี่ยมันจะบรรจุอัดการชาร์จเนี่ยไม่เท่ากันคุณโยเคยอ่านป่ะ
อ๋อ ครับ ก็จะมี
อ่าตอนใช่ไหม
ครับ
คุณโยเข้าใจว่าไง
ตอนที่ชาร์จ ตอนที่มันจะเป็นระบบ เอ่อ จัดการการชาร์จเพื่อทำให้แบตเตอรี่ไม่เสื่อมเร็วครับ ดังนั้นตอนที่เรานอนหรือเราไม่ได้ใช้วางอยู่เนี่ย มันจะชาร์จช้ากว่าครับ พอชาร์จแล้วก็ เอ่อ พอชาร์จช้ากว่าเนี่ย แล้วมันก็จะไป limit อยู่แถว ๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ เพื่อไม่ให้มัน มัน มัน แบตเตอรี่มันเสื่อมเร็วครับ มันเหมือนเป็นระบบ
อ่าพอเราตื่นขึ้นมาใช้งานแล้วมันค่อยอัดต่ออะไรอย่างงี้ป่ะ
อา ประมาณนั้นครับ
แต่ตอนเราตื่นมาใช้งานเราก็ถอดสายชาร์จออกแล้วอะ
ครับ
ถูกไหมฟีเจอร์เนี่ยมันก็ไม่เคยเอามาโฆษณาเลยนะ มันอาจจะจุ๋มจิ๋มเกินไปไม่เหมือนกับการเปลี่ยนความละเอียดการซูมของกล้องมันจะดู
อ่าก็เป็น
marketing มากกว่า
ครับอืม
อ่านี่ก็ก็เล่าเล่า
ซึ่งมีระบบ
เล่ากันให้ฟังว่า อืม มันมีบทตรงนี้ แล้วก็
ครับ
เราเคยเคยได้ยินว่า คนผลิตมือถือเนี่ย ทั้ง Android ทั้ง iPhone เนี่ย เคยเจอคดี ข้อหา ฟ้องศาลมาแล้วว่า มีการทำตัว โอ เอส เนี่ย ให้เครื่องมันเครื่องเก่ามันช้าลง
ครับ
เคยเคยได้ยินใช่ไหมคุณโยเคยได้ยินใช่ไหม
ครับเคยได้ยินฮะ
ฟ้องศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า
อืม
จะทำให้คนเนี่ยต้องไปซื้อเครื่องใหม่
อืม
อันนี้ผมก็เคยเจอนะ ตอนซื้อมาใหม่ๆใช้อยู่มันก็ไม่ช้าหรอก
ครับ อืม
พอเล่นไปนานๆช้าชิบเป่งเลย
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องบ้าๆบอๆ ที่เกิดขึ้นว่ามันพูดง่ายกันเลยครับบอกอุทาหรณ์ว่าผู้ผลิต
ครับ
maker เขาสามารถจะ control อะไรก็ได้เขาเป็นคนทำอ่ะ
อืม
เขาจะ control ให้มันช้าให้มันเร็ว ให้มันชาร์จไว แม้กระทั่งจะรีโมทเข้ามา command อะไรบางอย่างอย่าว่าแต่ระเบิดเลย เข้ามาคุมไมค์คุมกล้องคุมอะไรอย่างเงี้ยได้ มันก็ได้หมดอ่ะ ให้เราให้เราเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้
ครับ อืม
อ่านะก็ก็ เราคงต้องต้อง concern ตรงนี้ด้วย ในอนาคต
ครับ
อีกเดียว
ครับพอพูดถึงอาจารย์ได้ได้พูดถึงบอกว่ากล้องวงจรปิดยกตัวอย่างอะไรอื่นๆเข้ามาที่เป็นอุปกรณ์ในบ้านเนี่ยคือตอนนี้ผมก็มองเห็นภาพเอ่อของของโอกาสที่จะเป็นภัยคุกคามอันเกิดขึ้นจาก เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย คือที่ผ่านมาเวลาที่เราพูดถึงเรื่องภัยไซเบอร์เราก็จะมักจะนึกถึง ซอฟต์แวร์หรืออะไรที่มัน มันเข้ามาแล้วก็มา ผ่านอุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็มาขโมยอะไรที่อยู่ ในในเครื่องนะครับหรือ มากกว่านั้นก็อาจจะมาทำให้เราเข้าใจผิดหลงเชื่อหรือทำให้ล้วงความลับของเราไปนะครับแต่พอเป็นลักษณะของ เรียกว่ามันเป็นกายภาพมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น เคสที่เกิดขึ้นที่เลบานอนนะครับว่ามันดูเหมือนมันจะมีคำสั่งอะไรบางอย่างที่สั่งให้อุปกรณ์ พกพาตัวหนึ่งที่เคยเป็นเพจเจอร์เคยเป็นวอกกี้ทอกกี้ อยู่ๆกลายเป็นระเบิดซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่เคยให้พลังงานเนี่ยกลายเป็นเชื้อเพลิงกลายเป็นวัตถุระเบิด เอ่อ ซึ่งรวมทั้งอย่างกล้องวงจรปิดที่อาจารย์พูดถึงนะพอเอาเข้ามาในบ้าน วันหนึ่งเราใช้เพื่อดูบ้านของเราเองแต่วันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีคนอื่น จะสามารถเข้ามาใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เลยโยงไปถึง เรื่องที่ได้ยินจากข่าวในระดับโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็น อเมริกาไม่ไว้ใจบริษัท ในจีนนะครับเกาหลีสั่งให้เปลี่ยนกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่ามีบริษัท โรงงานของประเทศที่เขาผลิตออกมา ดูเหมือนจะมีความไม่น่าไว้ใจว่าจะมีการสอดแนมหรือเปล่า จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับอาจารย์มองเห็น มองเห็นเป็นแนวโน้มอะไรที่คิดว่าเราน่าจะต้องเตรียมตัวต้องตระหนักในการใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้หรือในการตัดสินใจจะใช้หรือจะไม่ใช้อะไรพวกนี้บ้างครับ
คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเทคโนโลยีก่อนว่า ผู้ผลิตแต่เขาสามารถจะ backdoor หรือว่า ใส่อะไรมาก็ได้อะ เพราะเขาเป็นคนผลิตนึกออกไหม
ครับ อืม
นะอยู่ที่จริยธรรมของคนคนนั้นและเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วย
อืม
เพราะนั้นจะเห็นว่าประเทศจีน ถ้าเป็น ทางการทหารเขาอะ อย่าว่าแต่ซอฟต์แวร์เลยขนาดชิปอะยังไม่ให้ใช้ชิปที่ทำจากประเทศทางตะวันตกเลย
อืม
ก็ถึงก็ต้องมีบริษัทของเขาเอง ที่ผลิตตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ยันซอฟต์แวร์เลย
ครับ
นะก็ต้องมองแล้วเราก็ใช้ของเขาทั้งตะวันตกทั้งจีนก็เต็มบ้านเราไปหมดอะนะ ให้เราเข้าใจก่อนว่า maker เขาสามารถจากรีโมทเข้ามาหรือถ้าเน็ตถึงกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็เข้าได้ให้เราเข้าใจ nature ทุกอุปกรณ์ไม่ใช่กล้องวงจรปิดอย่างเดียวทุกอุปกรณ์มือถือด้วย นะ
ครับ
แล้วก็อีก nature หนึ่งคือเมื่อ เราใช้สัญญาณ จี เอส เอ็ม ออนไลน์แล้วเนี่ยกับ base ของ
อืม
จี เอส เอ็ม Station แล้วเนี่ย เทคโนโลยีของต่างชาติเนี่ย สามารถระบุตำแหน่งเราได้เลยว่าเราอยู่ตรงไหน
อืม
ถ้าคุณโยเอาเบอร์ผมใส่เข้าไปในระบบตอนนี้
ครับ
คุณโยรู้เลยว่าผมอยู่ ซอยคอนแวนต์สีลมอ่า
อืม
เนี่ยผมมา หาหมอคุณแม่เนี่ยที่โรงพยาบาลบีเอ็น
ครับ
เอช อย่างเงี้ย ก็จะรู้เลยว่าผมอยู่ตรงนี้เลยตอนนี้
อืม ครับ
แต่คุณโยคุยผมอยู่เนี่ยไม่รู้เลยว่าผมอยู่ที่นี่ถูกไหม
อืม ใช่ฮะจากการคุยเราไม่รู้
อ่าแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของตะวันตกเนี่ย ใส่เบอร์ปุ๊บรู้เลยว่าอยู่ไหน
อ๋อ
เพราะนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทางฮิสบอลเลาะห์พยายามหลีกเลี่ยง พวกมือถือมาใช้เพจเจอร์แทน
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้
ครับ
แต่ก็ยังไม่วายโดนระเบิด ติดตามไปในเพจเจอร์นี่ก็ที่ว่าคนคิดว่าคือมันสุดจริงๆนะสุดยอดของจินตนาการ
อืม
นะเพราะนั้น ข้อคิดของวันนี้คืออะไรที่เราคิดว่ามันทำไม่ได้อะ มันมันก็ได้แล้วกัน อย่างตอนนี้ผมเข้ามาในป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ผมก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้ผ่าน
ครับ
Starlink อะไรเงี้ยนึกออกไหม
ครับ
หรือว่าตอนนี้ United Airlines เพิ่งประกาศว่า ทุกเที่ยวบิน United Airlines ก็ จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้หมดด้วยการใช้ Starlink ของ Elon Musk อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วก็โทรศัพท์ iPhone Apple Apple Watch รุ่นใหม่
ครับ
รู้สึกว่าหาตำแหน่งผ่านดาวเทียมได้ใช่ไหมคุณโย
อ๋อครับ
Apple Watch ใช่ไหมถ้าบอกถ้าบอกอ่านไม่ผิดนะ
ก็จะมีระบบ
หรือ iPad หรือ iPhone ไปตรวจดูอีกทีแล้วกัน ตัวใหม่ของ Apple เนี่ย
Emergency ครับ
Emergency เนี่ยสามารถจะระบุตำแหน่งของเป้าหมายเนี่ยหรือว่าเหยื่อ
เนี่ย
อุทกภัยหรืออะไรพวกนี้ผ่านดาวเทียมได้เลย
ครับ
ช่วงที่ infrastructure ล่มหมดเวลามีภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างเงี้ย
อืม
จะเอาโทรศัพท์มือถือที่ไหนมาโทรเหรอไฟก็ไม่มีชาร์จแบต
อืม
ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องมีแบตเตอรี่ที่แบบ ชาร์จได้นานๆเอาเก็บไว้แล้ว เอามาชาร์จอุปกรณ์ไอทีแล้วไม่มีสัญญาณอะไรเลยแถวนั้นนะ แต่สามารถจะออกมาที่หลังคาบ้านแล้วก็ออนไลน์ให้ทาง คนช่วยเหลือมาช่วยได้หรือเปล่า
ครับ
อะไรแบบนี้เราก็เห็นในหนังแล้วก็ในชีวิตจริงหลายเรื่องที่ว่าคนไปติดป่าติดเกาะติดอยู่ในตึกอะไรแล้วก็ ติดเกาะใครไม่ได้จนตายไปก็มีใช่ไหม ล่าสุดก็ดูข่าวแบบขำไม่ออกเลยคือแบบแบบเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วไป
ครับ
ทำอะไรที่ตู้เย็นแบบเข้าครัวไปแล้วไปติดอยู่ในครัวนะ
อืม
ติดอยู่ในครัวมายี่สิบปีอะคุณโย
อืม อื้อฮือ
อ่าแล้วก็มีคนมาพบแบบศพนี่แห้งเลยก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนพ่อครัวคนเนี้ย <laughs> จริงๆมันก็อยู่ในครัวนั่นแหละ
อืม
แล้วมีอีกคนนึงก็มาเก็บสายไฟมาอะไรที่แถวสาทรอยู่ใต้สะพานลอยเนี่ย
ครับ
ก็ตายอยู่ที่สะพานลอยมาตั้งหลายเดือนแล้วตายอยู่ใต้สะพานลอยมาหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือเลยบอกว่าตอนนี้มีมนุษย์ในโลกนี้อยู่ตามที่ต่างๆเนี่ย ตายไปโดยไม่มีใครรู้เลย นะ นะบางคนอาจจะแบบ ไม่สบายป่วยหรือช็อกแล้วไม่มีใครช่วยหรือไปติดเกาะติดอะไรแล้วติดต่ออะไรใครไม่ได้แล้วก็เดทไปอย่างเงี้ยมันก็มี แต่ถ้าเกิดติดต่อได้เนี่ยทีมช่วยเหลือเข้าถึงได้ถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
ในอนาคตเนี่ยระบบที่ติดต่อผ่านดาวเทียมบอกว่าสำคัญมาก
ครับ อืม
ถ้าบ้านผมผมก็ต้องแจกแจกทุกคนไว้เลยอ่ะ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
ก็ยังติดต่อกันได้ตลอดอย่างน้อยก็รู้ตำแหน่งก็ยังไป ไปเอาคอปเตอร์ไปรับหรือช่วยเหลือกันได้อะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้
อืม
ให้รู้ว่า vendor maker ถ้าเขาจะไม่ซื่อเมื่อไหร่ ก็คือเรียบร้อย หรือเขาอาจจะซื่อเป็นคนซื่อสัตย์มากเลย ผลิตของมาให้เราใช้แต่คนที่มันฉลาดกว่าเก่งกว่าแล้วมันไม่ซื่อเนี่ย มันสามารถจะเข้ามาควบคุมเครื่องนั้นแล้วมันก็ เอาไปเป็นอุปกรณ์ของมันเพราะฉะนั้น ในห้องนอนเราเงี้ยอย่าว่าแต่ทีวีโทรทัศน์เลย
ครับ
เขาเขาว่ามือถือก็ไม่ควรจะวางไว้ในห้องนอนก็คือแบบ ห้องนอนเราเนี่ย อาจจะสามคูณสามห้าคูณห้าเนี่ยไม่มีอะไรอยู่ในห้องเราเลย ห้องน้ำด้วยเป็น
อืม
private จริงๆแต่ทุกวันนี้เข้าน้ำยังเอามือถือเข้าเลยนอนก็เอามือถือไว้หัวหัวถูกไหม
อืมใช่ครับ
เล่นมือถือจนหลับคาเครื่องอะไรเงี้ยก็ พฤติกรรมส่วนตัวผมก็เป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเราเราอยู่กับมันจนเรา
<chuckles>
เราติดแล้วเนี่ยก้มดูมือถือกระดูกคอก็เสื่อมอีก เพราะว่ามันต้องก้มดูมือถือตลอดไง
อืม
จะให้เงยหน้าเล่นมือถือก็ไม่ได้อีก
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้จะยังไงเนี่ยก็ คือพวกไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยนไปเพราะเทคโนโลยีมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของเราไปด้วย เนี่ยอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดกันละกัน
อืม ครับดูเหมือนมี
ครับที่วันนี้ผมน่าจะมีประมาณนี้ครับน่าจะหมดเวลาละ
ครับ ดูเหมือนมีอันตรายอะไรต่างๆ แล้วก็มีประโยชน์ที่ควบคู่กันมานะครับ ดังนั้นก็จะต้องเข้าใจมัน แล้วก็จัดการความเสี่ยงให้ดีมากๆนะครับ โดยที่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ หลักการในวันนี้ที่อาจารย์ได้แนะนำเรานะครับ เป็นหลักการที่เราสามารถจะไปต่อยอดได้กับชีวิตในโลกดิจิตอลหรือในโลกไซเบอร์ให้กับทุกๆคนนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัด และบริษัท ไซเบอร์ตรอน จำกัดนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับและนี่คือชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์ครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท